สวัสดีครับ
สวัสดี แฮ่ทางนี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยทางนี้ครับ
ตลกใหญ่นะคุณเจมส์
อ๋ออีกรอบหนึ่งสองสามสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม บุ๊คครับ
และเจมเอง
อ่านะครับสำหรับเราช่อง
นะครับ คลัง
Klang Vintage นะครับผม
อ่านะครับ
ไม่มีชื่ออื่นชื่อใดแล้วนะคุณเจมส์นะ
แล้วก็วันนี้นะครับได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการ request จากลูกค้า
อ่า
ลูกค้าถามกันมาเยอะมากกับเกี่ยวกับการซักผ้า
วิธีของการซักผ้าใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่วิธีการแช่ผ้านะครับ
เสื้อยืดมือสองเนี่ยมีวิธีการซักผ้าอย่างไรบ้างคุณเจมส์
เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีคลิปมาให้ดูเลยก็คือเราจะมาทำขั้นตอนทุกอย่างเนี่ย
ครับผม
ในแบบว่าฉบับของเรานะครับ
เรียกว่าเป็นฉบับของ Klang Vintage ครับเพราะว่าบอกเลยว่าเสื้อเสื้อยืดมือสองเนี่ยบางทีเปิดกระสอบมาเนี่ย
ใช่ มันจะเหลือง
แน่นอนมีมีเหลืองมีเลอะนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีแก้ทำให้ผ้าพวกนี้ขาวนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีพระเอกของเราคุณเจมส์
มีคราบมีอะไรเเลอะอะไรต่างๆนานา พระเอก
พระเอกของเรานะครับเรียกว่าเป็นน้ำยาดีเปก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 
อ่าโอเค อ่าเป็นดีเปล็กนะครับผมหรือว่าเรียกอีกอย่างที่เขาเรียกกันง่ายๆคือน้ำยามาเล
นะครับ อ๋อน้ำยามาเลยนะครับ
ใช่นะครับอ่ะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งขวดนี้เป็นขวดเล็กความจริงมีขวดใหญ่ด้วย
มีขวดใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่นะครับอันนี้เราไม่ได้โฆษณาไม่ได้เข้านะ
อ่าไม่ได้เข้านะ
แต่ว่าน้ำยาเขาดีจริง
ครับผม
นะครับน้ำยาเขาดีจริงก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งได้ในเอ่อ Shopee Lazada มีหมด
อ่ามีหมดนะครับเนาะ
นะครับแล้วก็
อ่าน้ำยาเนี้ยผมบอกเลยว่าคือผมเคยซักจากผ้าเหลืองเนี่ยกลายเป็นผ้าขาวได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาตัวนี้มันมีความขจัดคราบแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคำเตือนคุณเจมส์
มันมีคำเตือนนะครับที่ห้าม
ห้ามอะไรเอ่ย
ก็คือที่ผมเท่าที่ผมเคยลองเองนะเท่าที่เคยลองก็คือผมแช่นานเกินสองชั่วโมง
ครับผม อ๋อ
ซึ่งนานเกินสองชั่วโมงเนี่ยทำให้ผ้าขาดหรือผ้าตายได้
คือสามารถทำให้ผ้าเนี่ยมันสามารถหาฉีกขาดได้
ฉีกขาด เพราะว่าผ้ามันเหมือนโดนกัดจนอ่อนแรงอะไรประมาณนี้นะครับก็ดูแช่ไปดูไปดีกว่านะครับแช่ไปดูไปแล้วก็แนะนำให้แช่แค่เพียงไม่เกินสองชั่วโมงแล้วกัน
นะครับ อ่า สมมุติถ้าผมไม่มีความรู้ในเรื่องแช่ครับผมซื้อน้ำยานี้มาแล้วคุณเจมส์ซื้อมาหนึ่งขวดปุ๊บ
ครับ ครับผม
ผมต้องทำยังไงต่อ
วางไว้ที่เดิม
แห่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือนะครับพอได้น้ำยาตัวนี้มาแล้วถ้าเราต้องการแช่นะครับเราก็เลือกเสื้อผ้าที่เราต้องการแช่
ครับผมเอาเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะแช่พวกนี้แหละครับเนาะนะอันนี้คืองานเปิดกระสอบมานะครับก็คือเป็น
นะครับ ลองตัวอย่างก่อน
เอ็ม ซี เอช นะคุณเจมส์เนาะ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยคือแบบ
พวกนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยววันคลิปเสื้อพวกทุกตัวที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขายกันในเพจนะครับขายกันในเพจอยู่แล้ว
ครับผม อ๋อ พวกนี้คือเปิดจากกระสอบแล้วก็คือมีคราบเหลืองค่อนข้างที่จะแบบ
เนี่ย เยอะนะ
คือไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะคุณเจมส์
ผมไม่การันตีว่าออกหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะขาวขึ้นเอางี้กันนะครับคิดว่ามันน่าจะขาวขึ้นนะครับ
โอเคนะครับ แล้วก็วิธีการแช่ง่ายๆเลยครับคุณเจมส์อ่า
ก็เพียงใช้น้ำยาดีเปรกนะครับ
เนี่ยผสมกับน้ำ
ผสมกับน้ำเปล่า
แล้วถ้าเขาสงสัยว่าปริมาณในการผสมล่ะ
นะ แล้วแต่ อย่างอย่างเราเนี่ยก็คือกะตามความเหมาะสมนะครับ
อ่า อ่านะครับ
อย่างเช่น ถังหนึ่งเนี่ยเราก็เทเทเกือบครึ่งขวดนะ
ก็เทเยอะเหมือนกันนะ
เทเยอะนะผมเทเยอะนะครับเทขวดหนึ่งนี่คือเยอะเลยเพราะว่ากะแม่งให้ออกแล้วตัวไหนเนี่ยถ้ามีคราบฝังลึกแบบว่าเรียกว่าอะไรมันเป็นจุดที่เข้มกว่าจุดอื่น
นะครับ เพราะว่า อ่า คือแบบ
เราสามารถเทน้ำยาเข้าไปในเสื้อไอ้ตรงจุดนั้นได้
คือแปะแปะได้ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่เอาไปทาทาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อืม มันจะช่วยใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคครับแล้วก็หลังจากแช่เนี่ย
ผมก็ไม่รู้โอเค
ก็คือเดี๋ยวผมจะแช่ประมาณสักสองชั่วโมงเนาะ หลังจากแช่สองชั่วโมงปุ๊บเราจะทำอะไรต่อคุณเจมส์
เราก็จะทำการล้างแล้วก็ซักนะครับล้างแล้วก็ซักด้วยน้ำยาซักผงซักผ้า
อ๋อ อ่าผงซักฟอกปกติเลยเนาะแล้วแต่คน่ว่าอยากชอบกินไหนหรือชอบอะไรนะครับ
นะครับ ใช ใช่ฮะ
แล้วก็หลังจากซักเสร็จแล้วครับ เราก็จะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
แช่ แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไป
อ่าโอเคนะครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยไหมคุณเจมส์
ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้เวลาขึ้นมาแล้ว
ใกล้เวลาคือ
ใกล้เวลาไปทำครับผมไปเลย อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราเทน้ำผสมกับน้ำยาเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ควรหาถุงมือมาใส่นะครับเพราะว่าน้ำยาเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับอาจจะทำให้คนที่แพ้น้ำยาเนี่ยอาจจะแบบคันหรือว่ามีผื่นหรืออะไรอย่างนี้เราก็เลยแนะนำนะครับผมเลยแนะนำว่าควรใส่ถุงมือนะครับเวลาคนคนน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคนยังไงสำหรับผมเนี่ยจะคน ตามอย่างนี้ฮะ ตามตามน้ำไป แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาไปไงฮะ เวลาคนนะครับ ผมจะบอกให้ว่าน้ำยาตัวเนี้ยอย่าไปโดนกับผ้าดำเด็ดขาดนะครับห้ามเลยนะฮะเพราะว่าถ้าโดนเนี่ยมันจะเหมือนกางเกงผมเนี่ยถ้าดูเนี่ยดูได้เลยฮะ คือแม่งสีก็คือ อย่างนี้เลยนะ มันคือจะเป็นด่างเลยนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับโอเค น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อนะครับ ทำการมาแช่ลงไปโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะ ไป
โอเคครับ อันนี้ผมแนะนำก่อนนะว่า สมมติถ้ามีเก้าอี้ก็ไปหามานั่งดีๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกผมไม่มี
ใช่เพราะว่าเมื่อยจัดเลยเอ้ยอ่ะนี่นะฮะก็คือผมแยกทำการแยกผ้านะครับผ้าที่เป็นเหลืองแบบว่าอารมณ์แบบเหลืองทั้งตัวอะไรเงี้ยนะครับมีความเหลืองทั้งตัวอย่างเงี้ยผมก็จะแยกแยกมาแช่ฝั่งนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าเสื้อฝั่งนี้จะค่อนข้างที่จะแบบเหลืองแบบเยอะนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับแล้วส่วนอีกอีกกระมังเนี่ยผมจะแยกเป็นแบบว่าโซนที่ซักเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า เป็นให้ขาวแล้วกันนะ
จุดหนักๆอะจุดที่เป็นแบบว่าเฉพาะจุดอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า อ่ะเช่นนะครับ จุดนี้เนาะ แบบนี้นะครับ เราก็ต้องป้ายน้ำยาไปที่บริเวณที่มันเลอะเนาะ มันจะได้แบบ ช่วยในการขจัดคราบนี้ออกไปด้วยนะครับ
ใช่เดี๋ยวก็มันดูผลลัพธ์อีกทีแต่ผมก็ไม่การันตีว่ามันจะออกทุกตัวนะ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ดูแล้วกันนะว่ามันมีพัฒนาการยังไงคุณเจมส์
รอดู โอเคครับผม
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไป
รับชมกันเลยนะครับ
เริ่มกันเลยดีกว่า
Two hours later.
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็แช่เป็นเวลาประมาณสอง
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนิดๆด้วย น่าจะเลยมานิดหนึ่งนะครับ ก็บางตัวก็ออกบางตัวไม่ออกอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างนี้ฮะ
โอ้โหตัวนี้คือขาวเลยนะ
อย่างตัวนี้แบบ
ประทับใจมากตัวนี้คุณเจมส์
ขาวจั๊วนะฮะขาวจั๊วนะ แต่ว่าถ้าแช่นานวันนี้อาจจะแบบ
ขาว
คือถ้าเอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้ดีกว่า
อ่าคือผมว่าเท่านี้มันก็โอเคแล้วแหละ
เนี่ยฮะพอเราบิดปุ๊บเราก็สามารถซักได้เลย นี่สามารถซักได้เลย
นะครับซักเราก็ดูว่าตรงไหนมันมีคราบตรงไหนมันมีคราบเราก็ขยี้เพิ่มเนาะ
อืม ผมเอาขึ้นเลยแล้วกันนะ
ตรงไหนคราบนะ พอแช่ปุ๊บมองไม่เห็นเลย อ๋อเนี่ย ไม่ต้องขยี้แรงมากครับเอาพอให้แบบคราบมันออกพอ
เยี่ยม คือแบบตรง กางเกงกูเนี่ยเป็นลายเสือ นี่ขาวจั๊วะ ขาวเลยนะฮะ แล้วก็ทำการ นี่
อ่ะท่านผู้ชมดูครับโอ้โหใหม่มากๆ
ใหม่เลยนะ
ถ้าตัวไหนแบบไม่ได้เลอะเยอะก็ เอ่อจุ่มแฟบจุ่มอะไรให้ฆ่าเชื้อไปนะครับ
ทางตะวันนะ
ทันตะวันนี่คือใหม่มากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอเลิฟเลยเนาะ
Love it
ฮะ
Love it
แปลว่า
ไม่รู้ ใหม่คลิป ตัวนี้
ของเรา ไปยิงอ่ะ
ก็คือซักผ้าทีก็ใช้เวลานานมากนะ
นี่
เราต้องแบบใส่ใจกับมันหน่อยนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะให้มันสะอาดนะ
เวลาซักนะครับก็พยายามอย่าไปขยี้ตรงสกรีนเนาะเพราะว่าสกรีนปกติสกรีนพวกนี้มันมีระยะเวลาของมันนะยิ่งเราไปขยี้เนี่ยเอ่อเวลาในการใช้งานก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปขยี้ตรงสกรีนขยี้เฉพาะตรงคราบที่มันเลอะอะไรเงี้ย ซักเบาๆก็พอ
ใช่เทพ
ขอบคุณครับ ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราซักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นในขั้นตอนของการ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะซึ่งวันนี้เนี่ย เราใช้ยี่ห้อไฟไลน์นะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของน้ำยาปรับผ้านุ่มกับเรื่องผงซักฟอกเนี่ยเราอยากจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบเรื่องของกลิ่นหอมเนาะแล้วแต่ว่าเราเนี่ยชอบกลิ่นอะไรนะครับ ก็หรือว่าถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าเรื่องของน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาเอ่อน้ำยาซักผ้าอะไรก็ได้นะครับอ่ะเราก็เทนะครับสำหรับร้านผมนี่คือเทหมดเลยนะ
อ่ะคืออย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เหลือแค่ตากผ้าอย่างเดียวนะ คือ คือมึงจะไม่ห้ามกูหน่อยเหรอ ฮะ
เอาดีๆเอาดีๆ
คือมึงจะไม่ห้ามกูตั้งนิด
เอออ่ะ
ก็คือนะครับ ตอนนี้เราก็ ก็ตอนนี้ซักแช่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือ ตอนนี้ก็คือแช่อยู่นะครับก็เหลือแค่เอาขึ้นตาก
อ่านะครับ
แล้วก็ ทำให้มันแห้งแค่นั้นเอง
ใช่
นะครับ ซึ่ง วันเนี้ย ก็อย่างเห็นสภาพเราสองคนนะก็คือหมดแรงอะ
ก็นับไปอ่ะสมมติแช่แช่สองชั่วโมง
ตั้งแต่ จะดูนาฬิกาลืมว่าลืมใส่
แช่ผ้าสองชั่วโมงคุณเจมส์
<laughs> ครับ
ซักอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็รอน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ตีไปสามสี่ชั่วโมง
ประมาณนั้นนะครับ
ไหนจะตากอีกนะ
ก็ชุดนี้เนี่ยทั้งหมดประมาณสี่สิบตัวได้ผมว่า
สี่สิบกว่าตัว
นะครับก็ใครที่สนใจนะครับติดตามชุดนี้ก็
นะครับ ใครที่ชอบตัวไหนนะเล็งๆไว้ได้ในคลิปแล้วก็ประมาณน่าจะวันไม่อังคารก็วันพุธ
ครับผม ไม่วันพุธก็พฤหัส
ไม่พฤหัสก็เสาร์เลย
ไปไกลนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกัน
ว่าไกล
ไอ จี
ไอจีคลังวินเทจเลย
ทางวินเทจเลยนะครับแล้วก็
นะครับ
เรื่องของการซักผ้าเรื่องของการแช่ผ้าเนี่ยจริงๆแล้วนะครับอันนี้คือเป็นการแช่ผ้าในฉบับของ Klang Vintage แล้วกันเนาะจริงๆแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการ ซักทำความสะอาดที่มันแตกต่างกันบางคนเอาไปต้มก็มีนะคุณเจมส์
ก็คือ ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ของแล้วแต่วิธีของเขานะครับอันนี้
นะครับ อ่าแล้วแต่แล้วแต่คนดีกว่านะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นแบบว่าสไตล์เราแล้วกัน
เป็นฉบับของ Klang Vintage แล้วกันเนาะ
หรือว่าแบบว่าใครจะเอาไปใช้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ
นะครับเอาไปประยุกต์ใช้กับวิธีของตัวเอง
ใช่แต่ว่า
ลองลองได้นะครับ
แต่ผมผมคิดว่าน้ำยาไอ้ตัวนี้เท่าที่ใช้มาคือโอเคมันไม่ต้องทำอะไรเยอะ
นะครับ
นะไม่ต้องทำอะไรเยอะยังไงก็เดี๋ยวถ้าใครกันลืมนะครับก็เดี๋ยวเฮ้ย
ดีเป็ก
อีกรอบนะครับ ดีเป็กนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ผมก็ แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันดีจริงแต่ว่าคุณก็ต้องดูผ้าด้วยระหว่างแช่
ครับผม
ไม่ใช่ว่าคุณแช่ลืมเสื้ออาจจะขาดได้เสื้ออาจจะขาดได้ใช่
ลืมผ้าไปเลย เนาะ สุดท้ายนะครับฝากติดตามเพจ ไอจี
ใช่ครับ
Klang Vintage แล้วก็ครับ
คอแห้งมากเลย
Facebook คลังประมูลเนาะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับแล้วก็
ก็ คลังประมูลจะมีของลงด้วยนะครับ
ครับผมมีประมูลเรื่อยๆแล้วกันเนาะสินค้า
เพราะว่าช่วงนี้เราก็หาแบบเปิดกระสอบทำออเดอร์ทำประมูล
ใช่ โอ้แล้วเปิดกระสอบโคตรลั่นเลยท่านผู้ชม
ใช่ถ้าใคร
ลั่นมากรอบนี้นะครับ
ออกดีเลยครับก็เดี๋ยวใครรอสายวงสายรถแข่งอะไรโอ้โหเยอะแยะ
ก็ มีหมดนัสคา
วงเก้าศูนย์แปดศูนย์
แล้วเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีอันนี้ spoil ก่อนได้ไหม
แล้วแต่
อ่าเร็วๆนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องของเสื้อมวยปล้ำละกันเนาะผม spoil เท่านี้ละกันว่าเดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์อะไรหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ
อืม เป็นเสื้อมวยปล้ำนะ ติดตามติดตามแล้วกันยังไงวันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับ
เพื่อแจ้งเตือนสำหรับเวลาเราลงคลิปนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
แล้วก็
สปอนเซอร์ก็ได้นะ
อ่าแล้วที่สำคัญกว่านั้นคุณเจมส์ใครชอบคลิปนี้นะครับ
อ่ะฮะ
หรือว่าใครจะแนะนำเพื่อน ผมฝากกดแชร์ให้ผมด้วยละกันเนาะซึ่งอ่า YouTube เราเนี่ยก็เป็น YouTube หน้าใหม่แล้วกันเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่คุณเจมส์นะครับ
หน้าใหม่
แต่ตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามก็ขึ้นพันแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ที่มาคอมเมนต์มา
ก็ถ้าวันนี้เราสองคนเนี่ย
ติดตามด้วย
ผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
ก็จะทำให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วกันนะ
นะครับ
วันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันก็เอาวิธีที่เราซักเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้
ประยุกต์ใช้ได้
นะครับ แต่ก็อย่าลืมที่สำคัญข้อคำเตือนก็คือ ห้ามแช่นานไป
ครับผม
ก็คือแช่ไปดูไปดีกว่า ครับยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบนะ
โอเค ก็ ครับผมวันนี้
เดี๋ยวร้องไปละ
ครับ
โอเค ไงต่อ
งั้นพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแท้ทางนี้
สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ